อ่ะไปเจษค่ะ ความสัมพันธ์ตอนนี้หลาย ๆ คนก็ถามถึงเลย
ครับผมก็เอ่อ ก็ตามที่ ข่าวหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่ข่าวออกไปแหละครับ ก็คุยกันแล้วว่า ว่า เลิกกันครับ
คือนานหรือยังคะกับกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
ใช้คำว่าเลิกคือไม่ได้ห่างไม่อะไรก็คือเลิกจริง
ใช่จากการคุยกัน
ๆค่ะ
ล่าสุดนะครับ
ค่ะถ้าพี่รบกวนถามสาเหตุเท่าที่เท่าที่เจษพูดได้อะไรเงี้ย
เท่าที่ตอบได้เนาะ
ค่ะค่ะ
เอ่อ ก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่ ที่มันจะมีความความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันมันมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆ
อืม
ตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่
อืม
แล้ว ทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างอย่างอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบ
อืม
อยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ มัน มันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนนะครับ
อืมจริงๆ
ครับผม
ใครเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจจับมือมาคุยกันว่า เออ เราเราพอแค่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการคุยกันครับ คุยกันมากกว่าก็คือแบบมันก็เอาจริงๆมันก็เริ่มจากจากแบบ
อืม อืม
มีการแบบ อ่า คุยเรื่องปัญหานี้ขึ้นมาแบบ
อืม
raise ปัญหานี้ขึ้นมา แล้วก็ แล้วก็เอ่อ เถียงกันเนี่ยแหละครับ แล้วก็เหมือนมันถึงจุดที่แบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่า ถ้าเกินถ้าปรับเกินกว่านี้ไป มันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม อืม แสดงว่าปัญหามันน่าจะยาวนานแล้วกับกับเรื่องที่ต้องพยายามปรับกันมาตลอด
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบ
อืม
ไม่ใช่แบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนานมากๆ
อืมอืม
พี่ควรถาม
อืม
แต่เราก็คุยกันด้วยดีใช่ไหมคะเจไม่ได้แบบทำนั่งทะเลาะกัน
เรื่องปลาง
สุดใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันตกลงกันมากกว่าไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม อืม
พี่ควรถามเรื่องปลางเพราะว่าปลางก็ถูกมาเกี่ยวว่าด้วยความที่เราโปรโมทละครอะไรใดๆคนก็ว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับ ไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นปลางหรือว่าเป็นใครก็ตามครับผมเพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกำลังออนพอดี
อืม
แล้วด้วยด้วยแนวของละคร
อืม
มันเป็นละครรักโรแมนติกอะครับ มันเราก็ภาพที่เราลงทั้งหมด มันเป็น ภาพที่มาจากงาน ไม่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมท
อืม
ค่ะ
ไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเข้าใจได้แล้วที่ผม ผมลงปกติ เพราะว่า ผมก็เห็นใจเพื่อนร่วมงานทุกๆคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผมอะครับ
อืม จริงจริงพอคนไปโฟกัสที่ปางเราได้ถามปางบ้างไหมคะว่าแบบเขาโดนอะไรบ้างฝั่งเขาอะไร
ใช่ครับ ผมมีไปไปขอโทษครับ
อืม
ขอโทษเพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่า เขาก็โดนโดนโดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียหายๆเราก็รู้สึกว่ามันมาจากเราแล้ว
อืมอืม อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลย
อืมแสดงว่ากับปางคือไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืม
ตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับเพราะว่าอยู่กองก็สนิทกัน
อืม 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 อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นเลย
อืม
แล้วถ้าถามสภาพสภาพจิตใจเราตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เพราะบางคอมเมนต์
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนแรกคิดว่าดีครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็ก็รู้แล้วว่าก็ยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็มีบางคอมเมนต์แบบถึงขั้นที่ว่าจะไม่ดูละครเราอะไรเงี้ยเจษแบบบางทีแบบ
เอ่อส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ
อืม
เพราะว่าเอ่อสำหรับแฟนคลับคู่หรือคนที่ support เรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็ขอโทษแหละที่ทำให้แบบผิดหวัง
อืม อืมอืมถามถามถึงวันนี้จริงๆเราเสียดายไหมกับตลอดระยะเวลาที่คนก็เชียร์คู่เราแบบเออมันดูน่าจะถึงฝันอะไรแบบเนี้ย
ครับ เสียดายครับ
อืม
ใช่ครับก็จริงๆแล้วปัญหามันก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำให้มันไปต่อไม่ได้จริงๆแต่ว่าสิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆจนเราแบบ
ค่ะอย่างวันนี้การตัดสินใจที่ออกมาพูดนะคะแบบว่าเจษแบบแบบตั้งหลักขนาดไหนที่แบบเพราะว่ามันก็กดดันเราหลายๆอย่างหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ใช่ครับก็เอ่อคิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนมั้งครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดนคนมาถามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อนๆผมอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบเอ่อเดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบลำบากใจจะมาถามผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็ก็แล้วมันก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยอะครับก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้ววันนี้ก็ก็ตอบวันนี้เลยดีกว่า
อืม อืม อืมอืม อืมวันนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะหรือว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้ว
ยังยังยังรู้สึกอยู่ครับเพราะว่าจริงๆมันก็สักพักใหญ่ๆ
อืม อืม
แต่คือเราก็ยังเป็นห่วงเขายังแบบว่ายังหวังดีกับเขาอยู่ใช่ไหมครับมาถึง
ใช่ครับใช่ครับเขาเป็นคนที่ผมตอนนี้ผมก็ยังยังหวังดีกับเขามากๆแล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับมันแค่เป็นเรื่องที่ถ้าไปต่อในสถานะของของของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่หวังดีกับผมมากๆจริงๆครับ
อืม อืม จริงเราว่าอนาคตมันมีโอกาสถ้าถ้าโตขึ้นด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสจะกลับมาคุยกันได้อีกไหม
อันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยครับพี่ใช่ผมก็ก็ก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่รู้เลยครับ
อืม อืม อืม
ถ้าถ้าพี่ควรถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะแบบเจษแบบเสียใจตรงไหนมากที่สุดเลยค่ะแบบตรงนี้ค่ะ
เสียใจที่ มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดนะครับ
อืม
มันเป็นแค่ว่าเรา เราต่างกัน แล้วก็เรา เราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพยายามแก้ไขมากๆแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะการมาออกมาสัมภาษณ์วันนี้วิววิวเขาว่ายังไงบ้างคะแบบ
ไม่ได้คุยเลยครับ ไม่ได้คุยเลยครับใช่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลย
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าแบบ คือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยอะผมไม่ผมไม่ไม่รู้ว่า ถ้าเราทักไป มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ แต่ก็ กะจะมาพูดความจริงเท่าที่พูดได้นั่นแหละครับ
อืมค่ะก็อนาคตข้างหน้าอากาศโอกาสในการร่วมงานกันใดๆเออ
อันนี้ แล้วแต่เขาดีกว่าครับ ใช่ครับ
อืม
ให้ให้ความสบายใจของเขาเป็นหลัก
อืม
ครับ
แต่ตัวเราก็คือยินดี
ครับผม
หมายถึงว่าเราก็โอเคถ้าได้ร่วมงานกัน
ตัวเราก็โอเค
อ่า
หรือว่าต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาแหละครับ ใช่ แต่ว่าผมเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิง
อืม
เราก็เป็นผู้ชาย
ส่วนหนึ่งแล้วแฟนคลับเป็นห่วงเจษเหมือนกันนะคะแบบก็มีบางคอมเมนต์ที่เป็นแฟนคลับเจษแล้วก็เจษวิวแหละเป็นห่วงอยากบอกอะไรตรงนี้บ้างคะ
เป็นห่วงหมายถึงว่า
เป็นห่วงความรู้สึกเออแฟนๆ
ที่ อ๋อ ก็ ผมว่ามันเป็นมันเป็นทางที่จะทำให้ ในตอนนี้นะ ในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นต้องทะเลาะ แล้วก็ เอ่อ เรา เราจะได้ ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์ มันเหนื่อย ในตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าปัญหาที่มันเจอกันมันทำให้เราต้องมานั่งเถียงกันมานั่งทะเลาะกัน แล้วต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาต่างคนก็ต่างทำงาน แล้วมันก็เหนื่อยกันทั้งคู่ มันจะกลายเป็นแบบ มีผลต่องานมีผลต่อสุขภาพมีผลต่ออะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ แล้วก็แล้วก็ก็ขอโทษอีกครั้งที่ที่ทำให้ผิดหวัง
ควรถามถึงอนาคตเวลาแบบเนื่องจากละครยังออนอยู่เนาะเราเรายังต้องลงรูปกับปรางอย่างเงี้ยเราจะตกใจมากขึ้นไหมคะ
ถ้าเรื่องลงรูปโปรโมทเนี่ยผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับ เพราะว่า
อืม
ส่วนตัวความคิดของผมคือ ผม อันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวอะครับ
อืม
แล้วเรา ก็เหนื่อยกันมากกับละครเรื่องนี้ แล้วก็ใช้เวลา หลายเดือนในการถ่ายทำแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมหรือว่านักแสดงคนอื่น มันรวมถึงทีมงานด้วย ผมไม่อยากให้การโปรโมทต้องมา หยุดชะงักเพราะเรื่องส่วนตัวของผมแค่คนเดียว
พี่เจษคะหลาย ๆ คนมองว่ามันเป็นการ service แบบว่าเกินไปหรือเปล่าค่ะ
ไม่นะครับ ใช่สำหรับผมคือผมรู้สึกว่าก็ ถ้าทั้งสองฝ่ายหมายถึงทั้งผมแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วก็ปรางบริสุทธิ์ใจนะ ซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเราบริสุทธิ์ใจแล้วก็ เราก็เลย เราก็เลยลงผมมองว่าการที่เราเลี่ยงที่จะไม่ลง มันแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจมากกว่า
เร็วมาก
ค่ะค่ะก็ก็วันนี้ได้ได้ออกมาพูดบ้างแล้ววิวเออเจษรู้สึกไงบ้าง
ก็โล่งขึ้นครับอย่างน้อยก็ ก็คนก็น่าจะรู้เรื่องจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเดาว่าแบบมันมันมีอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะยืนยันอีกครั้งว่าเลิกก็ไม่มีมือที่สามเนาะ
ไม่มีแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณค่ะ